สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ วันนี้เจกจะพามาดูนะครับหนึ่งร้านลับนะครับไว้ทำรถ ไว้ทำรถรถใหญ่รถเล็กนะครับทำเบรก เป็นผ้าเบรกอัดนะครับเจกจะไม่ใช้ผ้าเบรกที่มาจากโรงงานนะครับเจกจะใช้ผ้าเบรกที่มาจากการอัดขึ้นมานะครับการสร้างขึ้นมานะครับนี่ร้านนี้ครับผมร้านนี้ นี่ นี่นะครับมีเบอร์โทรช่างเขาอยู่นี่นะครับ ช่างคนนี้เจกรู้จักมาเป็นสิบสิบปีนะครับเดี๋ยวเจกจะพาไปดูว่าพี่เขาทำงานกันยังไง อ่านี่นะครับนี่นะครับ คืออันเนี้ยต้องขอกล่าวประวัติก่อนว่าพี่เขาจะเป็นเป็นคอยไปเปลี่ยนผ้าเบรกให้ตามวินมอไซค์นะครับตามวินมอไซค์ขี่ไปเลยแล้วก็ถอดปุ๊บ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 เปลี่ยนล้างจัดการให้หมดนะครับระบบเบรกนี่เคลียร์จบใน คนเดียวด้วยคนเดียวมอไซค์คันเดียวนะครับนี่เจกรู้จักมานานแล้วครับส่วนรถใหญ่เนี่ยให้ นี่นะครับ ให้แคปเบอร์โทรไว้นะครับรถใหญ่เนี่ยบอกเลยนะเบรกคลัตช์ช่วงล่างเนี่ยนะ บอกเลยมาคุยกับพี่เขานะครับจบที่เดียวนะครับนี่ นี่เขาอัดเองนะผ้าเบรกอ่ะเขาอัดที่นี่เลยเขาทำเองนะครับ นี่ และราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่แพงกันเอง อย่างเงี้ยไม่เกินร้อยเดียวราคาเท่ากับไอ้ที่เราไปเปลี่ยนที่ร้านมอไซค์แหละแต่ของร้านมอไซค์อ่ะจะหมดเร็วกว่าสองเท่าเจกบอกเลยว่าหมดเร็วกว่าสองเท่า ของพี่ก็จะอยู่ได้ประมาณสามเท่าของที่ซื้อร้านมอไซค์อ่ะนะ นี่คือร้านลับเลยนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูเบอร์โทรไว้อีกรอบครับ บางทีมาหน้าร้านอาจจะไม่เจอนะครับ อ่ะพี่เขาอยู่บางบอนเนี่ยครับมาหน้าร้านอาจจะไม่เจอโทรก่อนนะครับโทรเช็คพี่เขาก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเจกพามาดูร้านทำรถที่ดีนะครับเจกก็แนะนำนะครับ ผ้าเบรกรถใหญ่ รถบรรทุกรถอ่าที่ใช้งานหนักๆอะไรเนี่ยมาเชิญเลย เบรกนี่เอาอยู่แต่ไอ้เบรกซื้อเนี่ย มันเอาอยู่แต่เอาอยู่แป๊บเดียว ต้องมันต้องเจอแบบนี้นะครับพวกสายบรรทุกสายแบกอะไรรถวงรถวินอะไรเนี่ยครับที่ใช้งานหนัก มาจบที่นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆเท่านี้ครับสวัสดีครับ